ตู้อบฆ่าเชื้อด้วยแสง UV เหมาะสำหรับอบฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆ ให้ปราศจากเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นอันตราย อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการฆ่าเชื้อ จำพวกแก้ว โลหะ อุปกรณ์สแตนเลส พลาสติก โดยใช้หลักการฆ่าเชื้อด้วยแสง UV ไม่ใช้ความร้อน ช่วงคลื่นแสง UV จะสามารถทำลายเชื้อจุลินทรีย์ เทียบเท่ากับการใช้ความร้อน หรือใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ ก่อนนำอุปกรณ์และเครื่องมือเข้าตู้อบฆ่าเชื้อ ควรล้างและทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องมือ และทำให้แห้งโดยการผึ่งแห้งก่อนนำเข้าตู้อบฆ่าเชื้อ
ดีอะ
ไม่อยากซื้อ มีฟิลเตอร์นะคะด้านนี้ตรงนี้นะ ฟิลแล้วก็ตรงนี้ปลั๊กไฟ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อ ร้าน The Best อุปกรณ์การแพทย์ค่ะ